สวัสดี นะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/1ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูอีกแล้วนะครับ ในวิชาภาษาไทยเนาะ สัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราก็เรียนใน2เรื่องนะครับ ก็คือในเรื่องของคำ นามใช่ไหมครับคำนามคือคำที่เรียกแทนชื่ออะไรนะครับ คนสัตว์สิ่งของสถานที่ ใช่ไหม อาการต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นคำนามได้นะครับคำนามที่แสดงอาการก็คือคำว่าการหรือความบวกคำกริยานะครับ หรือแม้กระทั่งการบอกลักษณะของสิ่งของหรือการบอกหมวดหมู่เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นคำนามได้นะครับ ส่วนเรื่องที่2ที่เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของคำสรรพนามนะครับคำสรรพนามเราก็แบ่งออกเป็น นะครับ ทั้งหมด6ชนิดใช่ไหมครับ ก็มีอะไรบ้างบุรุษสรรพนามใช่ไหมครับ ก็แทนชื่อคำนามใช่ไหมครับ แล้วก็มีอะไร นิยมสรรพนามใช่ไหมก็คือ สรรพนามที่ ชี้ระยะชี้เฉพาะนะครับ เช่นตระกูลนอหนูใช่ไหมนี่นั่นโน่นโน้น นะครับ แล้วก็มีอนิยมะ อนิยมะแปลว่าไม่ชี้เฉพาะนะครับ ก็เช่นอะไรบ้างใครทำอะไรที่ไหนแต่ว่าไม่ได้เจาะจงนะครับ เช่นแบบ ใครๆก็ สวยทั้งนั้นแหละใครไม่รู้นะครับ แต่ถ้าจะเป็นคำถามสรรพนามแบบเป็นคำถามเรียกว่าปริจฉาสรรพนามนะครับ ก็จะใครอะไรที่ไหนเหมือนกันแต่ต้องการคำตอบนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก วิภาคสรรพนามใช่ไหมวิภาคสรรพนามก็จะเป็นการแบ่งฝ่ายกันนะครับ ของสถานการณ์ ของประธานนะครับ ก็เช่นต่างบ้างกัน สุดท้ายก็ประพันธสรรพนามนะครับ ก็คือเป็นตัวเชื่อมว่าด้วยผู้ที่ซึ่งอันนะครับมี4คำเนาะวันนี้เราจะเรียนอีกหนึ่งเรื่องนะครับอีก หนึ่งเรื่องที่เป็นชนิดของคำนะครับชนิดของคำในเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของคำ ที่ นะครับแสดงการกระทำต่างๆนะครับ โดยเรานะครับก็จะเรียก มันว่าคำกริยานะครับคำกริยาคืออะไรนะครับเบื้องต้นก็คือคำที่แสดงอาการนะครับ แล้วก็การกระทำต่างๆนะครับ ชั้นป .6 ของเรานะครับ ก็จะเรียนทั้งหมด4เรื่องด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างเนาะ นะครับคำกริยานี่ก็จะเป็นเรื่องของการดูคำง่ายๆนะครับ ดูคำที่เกี่ยวกับการกระทำนะครับ หรือการแสดงต่างๆนะครับ ก็คือมีหลายแบบนะครับ มีทั้งหมด4แบบด้วยกันแบบแรกอกรรมนะครับ จำได้ใช่ไหมครับอะ แปลว่าอะไรนะ ไม่ใช่ไหม
ไม่ต้องมีกรรม
ไม่กรรมก็คือการกระทำคือไม่ต้องมีกรรมนะครับแต่ถ้าสกรรมคือต้องมีกรรม จำให้ดีนะอกรรมไม่ต้องการกรรมแต่ถ้าสกรรมต้องการกรรมนะครับอันต่อมาที่3วิกตถกริยานะครับวิกตถกริยานะอันนี้จะเป็น มีความสมบูรณ์ในความหมายตัวเองนะมีความแบบไม่สมบูรณ์นะในความหมายของมันนะครับก็คือจะต้องมีการ ใช้สรรพนามนี้เพื่อมาเติมเต็มนะครับ อันนี้ก็จะยากขึ้นมาหน่อยนะครับมันจะคล้ายกับส่วนมันจะคล้ายๆกับส่วนขยายแต่ว่ามันจะไม่ใช่ส่วนขยายมันคือส่วนเติมเต็มเดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรสุดท้ายกริยานุเคราะห์นะครับก็คือกริยาช่วยนะครับถ้าตรงตามภาษาอังกฤษก็คือกริยาช่วยนะครับคือเขาเรียกว่าอะไรนะกริยาช่วยเรียนไปอย่างหน้ากูลืมไปแล้วด้วย นะกริยาช่วยนะครับก็คือทำให้กริยาแท้เนี่ยมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะอย่างเช่นกำลัง กำลัง คงจะน่าจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือตรงภาษาอังกฤษได้ก็คือกริยาช่วยนั่นเองเนาะ วันนี้เราจะมาเรียนนะครับทั้งหมด2เรื่องด้วยกันนะครับ2เรื่องที่เราจะเรียนมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ นะครับก่อนที่เราจะเรียนนะครับในเรื่องของคำกริยาทั้ง4ชนิดนะครับวันนี้เราก็มาดูนะครับในเรื่องของ ความหมายนะครับคำกริยาคืออะไรครับนักเรียน คำกริยาก็คือการแสดงนะครับอาการการกระทำต่างๆของคำนาม หรือว่าคำสรรพนามนะครับคำสรรพนาม ซึ่งนะครับเราก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด4ประเภทด้วยกันทำตามหน้าที่ของตัวมันเองในแต่ละหน้าที่ของมันนะครับมาดูหน้าที่ของมันว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนในประโยคได้บ้างนะครับ หลักๆเลยนะครับสามารถเป็นประธานได้นะครับแล้วก็สามารถเป็นภาคแสดงได้ด้วยไปดูว่าเป็นภาคประธานได้ยังไงนะครับ ตามที่เราเข้าใจก็คือถ้าประโยคนึงใช่ไหม มันก็ต้องประกอบด้วยภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงถูกต้องไหมครับ แล้วคราวนี้คำกริยาสามารถเป็นประธานได้ด้วยเหรอได้นะครับตัวอย่างเช่น นอนหลับครบ8ชั่วโมงส่งผลดีต่อร่างกาย คำที่เป็นคำกริยาก็คือคำว่าอะไรครับ นอนหลับเห็นไหมครับมันก็แสดงความเป็นประธานได้ด้วย นะครับจำไว้เลยนะครับนักเรียนถ้าสมมุติในประโยคไหนนะครับ ถ้าขึ้นต้นนะครับ ด้วยคำว่า เกิด มี แล้วก็ปรากฏนะครับ คำไหนที่ขึ้นต้นด้วยเกิดมีปรากฏอันนี้เขาจะเรียกว่าประโยคกริยานะครับ เขาจะเรียกว่า ประโยคกริยานะจำไว้นะถ้าสมมตินักเรียนเจอประโยคไหนที่แบบเกิดพายุฝนฟ้าคะนองกระจายที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดเจอคำว่าเกิดมีปรากฏอยู่ข้างหน้าประโยคแสดงว่ามันเป็น ประโยคกริยานะครับ ต่อมาสามารถเป็นภาคแสดงได้ด้วยนะครับเช่นตัวอย่างนะครับ แม่ค้าขายผลไม้นะครับแม่ค้าขายผลไม้ คำกริยาคือคำว่าขายเห็นไหมครับก็คือภาคแสดงนะครับภาคแสดงคืออะไรภาคแสดงคือการกระทำนะครับ การกระทำไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในเราก็จะเรียกว่าการกระทำนะครับ เรามาดูหน้าที่ที่เหลือนะครับสามารถเป็นอะไรได้นอกจากการเป็นประธานหรือว่าเป็น ภาคแสดงนะครับอันนี้แบบ ย่อไปอีกนะครับก็คือทำหน้าที่เป็นภาคแสดงของประโยคได้นะครับภาคแสดงก็คือการแสดงการกระทำหรือแสดง การ ประพฤติปฏิบัติตนต่างๆนะครับเช่นประเทศไทยปกครองระบอบประชาธิปไตย คำว่าปกครองนี่ก็เป็น กริยาหรือภาคแสดงนะครับแล้วก็ขนมวางอยู่บนโต๊ะนะครับ ก็จะปรากฏ ต่อมาทำหน้าที่ขยายนามครับก็คือขยายคำนามนั่นเอง เนาะ อย่างเช่นห้องรับประทานอาหารนะครับ ห้องรับประทานอาหารอย่างเงี้ยเราก็จะไปขยายคำว่าห้องนะครับซึ่งเป็นนามเนาะ ของกินเล่นนะไปขยายคำว่าของนะครับ รับพระราชทานนะครับก็ไปขยายคำว่าวันนะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับสามารถขยายนามได้ต่อมาสามารถขยายกริยาได้ครับ นะครับเช่นเด็กคนนั้นนั่ง ดูนกคำว่าดูนะครับไปขยายคำว่านั่งนะ นั่งปล่อยเวลานะครับปล่อยเนาะแล้วก็เดินชมเป็นส่วนขยายของคำว่าเดินนะครับแล้วก็ทำหน้าที่เหมือนคำนามก็คือทำหน้าที่เป็นประธานนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นประธานนะ เป็นประธานได้เช่นนอนดึกให้โทษอ่านหนังสือทำให้ฉลาดนะครับก็จะปรากฏนะครับคราวนี้เนี่ยเวลาเราแต่งประโยคนะครับจากที่เราเคยแต่งกันในเรื่องของ บทแรกนะครับครูก็จะเห็นเลยนักเรียนบางคนเนี่ยขาดภาคแสดงหลายคนมากก็คือมีแต่ภาคประธานอย่างเดียวนะครับก็คือพยายามให้นักเรียนเนี่ยมีการกระทำมีการประพฤติปฏิบัติตนนะครับในประโยคให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่มันจะได้เป็นประโยคที่สมบูรณ์บางคนเนี่ยอยู่ดีๆก็เป็นแบบชื่อยาวเลยเป็นชื่อแบบคล้ายๆแบบเป็นชื่อแบบ กรมการปกครองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นคำนามธรรมดาแบบสมุหนามครับกรมก็แปลว่าแบบเป็นคนหลายๆคนใช่ไหมทำงานในกรมนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบรวมกันเยอะๆนะครับมันก็เป็นคำนามอย่างเงี้ยแล้วคนบางคนแต่งว่ากรมการปกครองพิเศษหน่วยรบอะไรอย่างเงี้ยยาวไปเลยนะครับเหมือนเป็นส่วนขยายประธานธรรมดาไม่ได้เป็นภาคแสดง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ประโยคนะครับก็จะเห็นหลายคนเนี่ยผิดนะครับในเรื่องของการแต่งประโยค เยอะมากนะครับเพราะว่าประโยคต้องประกอบด้วยนะครับ ประธานนะครับหรือภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงนั่นเอง เนาะ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับในเรื่องของ ชนิดของมันนะครับวันนี้นะครับเราจะเรียนทั้งหมด2เรื่องด้วยกันนะครับที่มีความคล้ายคลึงกันเด็กบางคนอาจจะเกิดความสับสนได้นะครับ เรื่องแรกก็คืออกรรมกริยานะครับคือคำกริยาที่มีความสมบูรณ์ของมันในประโยคไม่ต้องมีกรรมมารองรับครูไฮไลท์นะครับ ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะครับไม่ต้องมีกรรมกรรมคืออะไรนักเรียน กรรมคือ
ผู้ที่ถูกกระทำครับ
ผู้ที่ถูกกระทำใช่ไหมครับอย่างเช่นครูป๊อป ตี โอม โอมเป็นอะไร โอมก็เป็น
กรรมครับ
กรรมเพราะถูกครูตีใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมคือผู้ถูกกระทำนะครับไม่ว่าจะกระทำไม่ได้แบบต้องเจ็บอย่างเดียวนะถึงจะโดนกระทำอย่างเดียวบางคนแบบ
กรรมครับ
ต้องโดนทุบโดนกระทืบโดนเตะโดนต่อยเท่านั้นมันจะเป็นการกระทำถึงเป็นกรรมอย่างเงี้ยไม่ใช่นะก็คือต้องเป็นการกระทำทุกอย่างเลยที่มีการสัมผัสหรือมีการแตะอย่างเช่นจับหนังสืออย่างเงี้ยหนังสือเนี่ยก็เป็น กรรมแหละนะครับก็คือโดนกระทำนะครับ กรรมอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะกรรมคือผู้ถูกกระทำนะครับก็คือไม่ต้องการกรรมนะ ไปดูตัวอย่างประโยคครับ ตัวอย่างประโยคเขาบอกว่าพ่อนั่ง พ่อนั่งเห็นไหมครับจบแล้วนี่เป็นประโยคได้แล้วก็คือมันสมบูรณ์แล้วว่าพ่อนั่งจบแล้ว นะครับฝนตกโอเคเป็นประโยคแล้วจบแล้วเพราะประโยคครูบอกไปแล้วใช่ไหมข้างหน้าก่อนหน้านี้ก็คือประโยคประกอบด้วยอะไรครับภาคประธานใช่ไหมแล้วก็ภาคแสดงใช่ไหมครับเห็นไหมคำว่าฝนฝนเป็นประธานตกเป็นกริยาอันนี้เป็นประโยคแล้ว แต่ถ้าเราจะทำให้มันสมบูรณ์ก็คือต้องเติมอะไรกรรมแต่ในที่นี้เนี่ยมันเป็นแบบอกรรมคือไม่ต้องการกรรมมันก็สมบูรณ์แล้ว นะครับอีกอันหนึ่งน้องร้องไห้ น้องเป็นประธานร้องไห้เป็นกริยาภาคแสดง ก็เป็นประโยคแหละเห็นไหมครับเขา เขานี่เป็นคำนามหรือเป็นสรรพนามนะเขา เขาเป็นนามหรือสรรพนาม ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเขาเป็นนามหรือสรรพนาม คำว่า
สรรพนาม
คำ สรรพนาม
คำสรรพนามใช่ไหมครับ
สรรพนาม
เขาก็คือสรรพนามนะบุรุษที่1 2 3แต่ส่วนใหญ่คำว่าเขานี่จะเป็นบุรุษที่2นะครับก็คือแทนผู้ ฟังนะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะเขาวิ่งเห็นไหมครับเราสามารถ ต่อคำสรรพนามก็ได้หรือคำนามอย่างคำว่าพ่อนั่งอย่างนี้ก็ได้ก็คือมีความสมบูรณ์แล้ว นะครับมีความสมบูรณ์ในตัวเองแล้วไม่ต้องการกรรมก็สมบูรณ์ได้ก็รู้แล้วว่ามันคือประโยคแบบไหนนะครับ หรือไม่สมมติเจออยู่ดีๆน้องอ่านอย่างเงี้ย จริงๆมันก็เป็นประโยคได้แล้วนะครับแต่มันก็ต้องการที่มันแบบจะให้เป็นประโยคที่มันชัดเจนมากขึ้นก็คือต้องการกรรมมารองรับซึ่งถ้าเราต้องการกรรมเนี่ยเขาเรียกว่า สกรรมครับนักเรียนเขาเรียกว่าสกรรมจำดีๆนะครับอะแปลว่าไม่อกรรมไม่ต้องการกรรมแต่สกรรม ต้องการกรรมนะครับต้องมีกรรมมารองรับจึงมีความหมายที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น นะครับอันนี้ต้องการกรรมนะครับ ต้องการกรรมนะครับอันนี้ต้องการกรรมเนาะมาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างครับประโยคแรกนี้น้องซื้อเสื้อ นะครับ ถ้าถามว่าน้องซื้ออย่างเดียวเนี่ยเป็นประโยคได้ไหมครับครูได้ แต่ เราต้องการให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือให้มีใจความที่สมบูรณ์เราก็คือต้องการกรรมมาช่วยนะครับก็คือคำว่าเสื้อ ซื้อเสื้อซื้อถูกจับเพราะว่าถูกซื้อก็เป็นกรรมนะครับแม่ปรุงอาหารทุกอย่าง นะครับไม่ว่าจะทอดไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นกรรม นะครับอาหารก็ถือว่าเป็นกรรม ปรุงก็เป็นอะไรครับ กริยาใช่ไหมครับกริยาที่ต้องการกรรม ชาวนาเกี่ยวข้าวเห็นไหมครับคำว่าเกี่ยวนะครับ เกี่ยว เกี่ยวคืออะไรครับครูเกี่ยวก็คือการแบบว่าอะไรครับเป็นการกระทำอย่างหนึ่งใช่ไหมเป็นการแบบ เป็นการผูกเป็นการแบบมัดเป็นการโยงอย่างเช่นแบบเวลาไม่ต้องเกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวก้อยเกี่ยวนิ้วอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวนิ้วก้อยเกี่ยวเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือการแบบดึงรั้งหรือว่าเป็นการแบบดึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นถือว่าเป็นกริยานะครับส่วนข้าวเนี่ยก็เป็นกรรม แค่นี้เองครับนักเรียนจำให้ดีๆนักเรียนบางคนยังสับสนอยู่เลยนะระหว่างอกรรมกับสกรรมจำดีๆครับอะไม่ต้องการกรรมสกรรมต้องการกรรม อีกรอบครับอะ ต้องการไม่ต้องการกรรมแต่ถ้าสกรรมต้องการกรรมจำดีๆนะอะแปลว่าไม่เนาะอันนี้ครูก็พูดหลายๆบทนะครับก็มีตั้งแต่บทที่1เลยใช่ไหม ตั้งแต่คำนามสรรพนามเลยอะนิยมะอะแปลว่าไม่ใช่ไหมครับอันนี้เหมือนกันอกรรมไม่ต้องการกรรมนะครับเราไปดูตัวอย่างประโยคครับตัวอย่างประโยคที่ไม่ต้องการกรรมก็คืออกรรม มาดูครับ สุนัขนอนสุนัขหอนนะครับเห็นไหมครับจบแล้วก็คือเป็นประโยคแล้วจบแล้วเพื่อนเพื่อนหัวเราะนะครับ อย่างเงี้ยฉันหิวอย่างเงี้ยจบแล้ว คนวิ่ง ฝนตกหนัก ลุงกำลังนอน อันนี้อีกอันหนึ่งนักเรียน อันนี้คืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่นักเรียนบางคนอาจจะจำสับสนก็คือ นักเรียนจะชอบคิดว่าการอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นกรรม อย่างเช่น ลุงกำลังนอนนะครับสมมุติมีต่อ อยู่บนที่นอน ลุงกำลังนอนอยู่บนที่นอน อย่างเงี้ย นะครับนักเรียนจะคิดว่าอ้าวนี่ไงครูที่นอนไงเป็นกรรม เพราะถูกนอน ไม่ใช่นะครับนักเรียนอย่าเข้าใจผิดนะอันนี้คำว่าอยู่เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าส่วนขยายนะครับ ส่วนขยายนะครับหรือบอก สถานที่นะครับ ไม่ใช่ กรรมนะครับถึงแม้เราจะเห็นคำว่าที่นอนก็เถอะแต่ถ้ามันต่อคำว่าอยู่เนี่ยอยู่ที่หรือว่าที่นู้นที่นี้ที่นั้นเนี่ยมันไม่ใช่ กรรมนะครับมันคือส่วนขยายหรือการบอกตำแหน่งสถานที่นะครับอันนี้จะชอบผิดบ่อยมากนะครับบางคนเติมมาด้วยบอกว่าให้แต่งประโยคแบบอกรรมเติมตรงนี้มาด้วยนะครับก็มีนะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็เห็นเลยหลายคนเลยครับเพราะฉะนั้นจำให้ดีนะครับ ต้องเป็นสิ่งที่ถูกกระทำต่อจากคำกริยานะครับถึงจะเรียกว่าสกรรมเช่น เขาปิดหน้าต่าง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเอ้ยไม่ใช่เขาปิดเขาเปิดหน้าต่างเห็นไหมครับ กริยาตามด้วยกรรมนะครับส่วนใหญ่กริยาจะตามด้วยกรรม เขาถึงเรียกว่าสกรรม ถ้ากริยาตามด้วย คำว่าอยู่ที่ ใน อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นส่วนขยายนะครับอย่างเช่นแบบ สมมติอีกตัวอย่างนึงนะนี้ แม่ทำอยู่ในครัว แม่ทำอยู่ในครัวอ่ะ เดี๋ยวเขียนในครับเฉยเลย แม่ทำอยู่ในครัว นักเรียนจะเข้าใจว่าอ้าวนี่ไงทำ ใช่ไหมเป็นกริยา ครัวในครัวนี่ไงเป็นกรรม เป็นแบบสกรรมผิดนะครับเพราะว่ามันมีคำว่าอยู่นะครับมันเป็นส่วนขยายนะมันเป็นแค่ส่วนขยายหรือการบอกตำแหน่ง นะครับส่วนใหญ่เขาเรียกว่าส่วนขยาย มันไม่ใช่กรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบเนี้ยถ้าถามว่าคำที่ขีดเส้นใต้ทำเนี่ยเป็นแบบสกรรมหรืออกรรม ก็ต้องตอบว่า อกรรมเพราะว่ามันไม่มีกรรม นะครับคราวนี้เราจะสามารถทำให้มันเป็นแบบสกรรมได้ไหม ได้ นะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็น แม่ อะไรดีทำอะไร แม่ทำอะไรดี
แม่ทำ อาหาร
แม่ทำแม่ทำอาหารแม่ทำกับข้าว
ข้าวผัด
อะไรแบบนี้นะครับ แม่ทำอาหารแม่ทำกับข้าวอยู่ในครัว อยู่ในครัว แล้วมีคำถามถามว่า คำว่าทำในประโยคนี้ เป็นแบบสกรรมหรืออกรรม ก็ต้องตอบได้เลยว่าเป็นแบบสกรรมเพราะว่ามันมีอะไรต่อท้ายด้วย
อาหาร
อาหารที่เป็นกรรม
อาหาร
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอกรรมกับสกรรมดูให้ดีๆต่อท้ายด้วยกรรมหรือไม่ถ้าต่อท้ายด้วยกรรมเป็นสกรรมถ้าต่อท้ายด้วยส่วนขยายส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอกรรม ฟังดีๆนะครับอกรรมไม่ต้องการกรรมแต่สกรรมต้องการกรรมมารองรับนะครับก็คือมีกรรมกับไม่มีกรรมแค่นั้นเอง นะครับ ดูให้ดีๆนะครับว่าอันไหนมีกรรมอันไหนไม่มีกรรม นะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งไฟดับ ดับไฟก่อนนอนไฟก็คือไฟที่เราเข้าใจเนาะดับไฟก่อนนอนน้องกินขนมขนมเห็นไหมครับดูโทรทัศน์ขายผลไม้ตัดกระดาษ จับสมุดสมุดเป็นกรรมอย่างเงี้ยเป็นสกรรม อย่างเงี้ยน้องจับสมุดของฉันอะไรเงี้ยก็เป็นกรรม เพราะฉะนั้น ให้นักเรียน ค่อยๆดูนะครับในประโยคถ้ามุดเกิดมีใบงานนะเดี๋ยวจะมีใบงาน นะครับตอนเรียนจบทั้งหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้นักเรียนดูให้ดีๆนะครับว่าถ้ามีกรรมต่อท้ายคือสกรรมถ้าไม่มีกรรมเรียกว่าอกรรมนะครับดูดีๆเนาะ อ่ะนะครับ อ่ะแบบทดสอบชวนคิดครับแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เราช่วยกันตอบเนาะถ้าครูบอกประโยคอะไรมานะครับให้นักเรียนบอกว่าเป็นสกรรมหรือว่าอกรรมนะครับดูจากกริยาข้างบนเนาะ อ่ะประโยคแรกครับ น้องดื่มนมสกรรมหรืออกรรม
สกรรมครับ สกรรมครับ
เอากริยานี้เป็นหลักนะครับ น้องดื่มนมสกรรมหรืออกรรม
สกรรมครับสกรรมครับ
แป๊บนึงนะเปลี่ยนใหม่แป๊บได้เปลี่ยนสีแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้เป็น สกรรมใช่ไหมครับเพราะว่านมเป็น กรรม ถูกต้องนะครับต่อมา ฉันร้องเพลงเพราะ ฉันร้องเพลงเพราะ
อกรรม
ตอบได้เลยไม่ต้องกลัวผิดก็คือ
อกรรม
อกรรมนะครับเพราะว่าเพราะมันเป็นอะไรครับ อะไร
ขยาย
ขยายใช่ไหมว่า
มันเป็นขยายด้านหลังนะครับ
ไม่ได้ร้องเพลงแย่นะฉันร้องเพลงเพราะนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อมา อันนี้อะไรเนี่ย ฉันยืนตรง เคารพธงชาติ ฉันยืนตรงเคารพธงชาติ หน้าเสาธงเนาะสกรรมหรืออกรรม อ้าว
อกรรมครับผมว่าอกรรม เพราะว่าอกรรม
ใครว่ากรรมบ้าง
เพราะมันไม่มีกรรมอ่ะ
เพราะว่ามันไม่มีกรรมใช่ไหม
มันตัวขยาย มันไม่มีกรรมเพราะ
ยืนตรงตรงเป็นส่วนขยายไม่ใช่กรรมนะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับให้ดูต่อท้ายคำกริยานะครับส่วนใหญ่เนาะถ้าต่อท้ายคำกริยามันไม่ใช่กรรมก็เป็นแบบอกรรมก็คือไม่ต้องการกรรมนะครับโอเคเก่งมากต่อมา น้องอ่านหนังสือ
กรรมครับ สกรรมครับสกรรมครับสกรรมสกรรมครับ
สกรรมใช่ไหมเพราะว่ามัน
หนังสือโดนน้องอ่าน
มีกรรม มีหนังสือนะครับเอ๊ะได้ยินเสียงผู้ชายเนาะผู้หญิงหลับไปหมดแล้วมั้งห้องนี้ผู้หญิงมีไหมคะห้องนี้
ผู้หญิงไม่เคยเปิดปาก
หรอผู้หญิงแบบนอนอยู่แล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
ห้องที่ชายล้วน
ต้องเรียกวลินดา
มันจะสลับกันนะห้องสองนี่คือผู้หญิงนี่แบบเสียงแจ้วเลยนะแต่ห้องหนึ่งนี่เป็นผู้ชาย นะครับ ไปดูข้อต่อมา คุณครูสอนนักเรียน
สกรรม
กรรมครับ
กรรมครับ
สกรรมหรืออกรรม
อกรรม
สกรรมใช่ไหมครับคนที่เป็นกรรมก็คือใคร
นักเรียน
เรานักเรียน
โดนสอน
โดนครูสอน
นักเรียนโดนครูสอน
ต่อมา อันนี้อันเดิมข้ามไปก่อน ต่อมาฉันตัดกระดาษ
สกรรมครับ
กรรม
กระดาษโดนตัด
กระดาษโดนตัด
เป็นสกรรมเพราะว่ากระดาษโดนตัดโดนกระทำใช่ไหมครับ
ตัด
ต่อมา พ่อปิดประตู
สกรรมครับสกรรมครับ
สกรรมเพราะว่ามีอะไรเป็นกรรม
ประตูโดนพ่อปิด
ประตูใช่ไหมโดนพ่อปิดไปนะครับแต่นี่ไม่น่าจะใช่พ่อนะน่าจะเป็นปิด ต่อมา แม่ให้ของขวัญลูก
กรรมครับ
สกรรม
กรรม
อกรรมหรือสกรรม
ให้ของขวัญลูกกรรมครับ
แม่ให้ของขวัญลูก
สกรรมสกรรมสกรรม
สกรรมหรืออกรรม
สกรรมสกรรม
สกรรมใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีกรรมนะครับก็คือให้ของขวัญนะของขวัญนะโดนให้
แล้ว
นะครับก็คือสกรรมมีกรรมนะครับ ต่อมา เขาทักทาย
อกรรมอกรรมครับ
กรรม
อกรรมก็คือไม่ต้องการกรรมนะครับ เนาะโอเคก็โอเคนะครับก็คือจบไปแล้วสำหรับนักเรียนที่บางคนอาจจะว่ายังเข้าใจนะครับว่า มันเป็นอกรรมหรือสกรรมนะครับอย่าลืมจำดีๆครับ ไม่ต้องการกรรม แต่ว่าสกรรมต้องการกรรมนะครับเพราะฉะนั้นให้เรียนเนี่ยดูประโยคให้ดีๆนะครับว่ามันมีกรรมหรือไม่มีกรรมนะครับถ้ามีกรรมต่อท้ายเรียกว่าสกรรมแต่ถ้าไม่มีกรรมแต่เป็นส่วนขยายเรียกว่า อกรรมนะครับ เดี๋ยวตอน 10 โมงนะครับประมาณ 10 โมงเนี่ยจะมี ข้อความเด้งเข้าไปใน Classwork นะครับจะมีโปรแกรมนะครับที่เรียกว่า Word Wall นะครับก็คือให้นักเรียนเนี่ยดูกริยานะครับดูคำกริยาจากประโยคนะครับมีเป็นแบบจับเวลาประมาณ1นาทีนะครับสามารถผิดได้5ครั้งคำถามเนี่ยจะวนไปเรื่อยๆจนกว่าเวลาเนี่ยจะหมดนะครับก็คือเป็นเรื่องของคำถูกผิดให้ตอบว่าเป็นสกรรมหรืออกรรม นะครับดูคำที่พิมพ์ตัวหนา
จะ10 โมงแล้วครับอ๋อ6 นาที
เดี๋ยว10 โมงนะครับจะมีเด้งเข้าไป เนาะ
ถ้าตอบไวนี่ก็ได้หลายข้อนะครับ
ใช่ ตอบไวมันจะวนไปเรื่อยๆ แต่ถ้าตอบผิดมันจะหยุดประมาณ 30 วิเลยนะ
โอ้โห
อาจจะไม่ถึงก็ได้อาจจะแป๊บหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อยๆอ่านนะครับ อย่าให้มัน
10 โมงแล้วครับ
มา10 โมงแล้วครับ
โมงแล้วครับ
อ่ะ10 โมงแล้วไม่รู้มันเด้งขึ้นหรือยัง
ยังครับใน classwork ใช่ไหมครับ
ใช่ใน classwork
ยังไม่เด้งครับ
ยังไม่เด้งขึ้นมาครับ
อ่ะเดี๋ยว
ตื่ดึงยังไม่เด้งตื่ดึงยังไม่เด้งครับ
อ่ะรอแป๊บหนึ่ง
โฟโต้เป็นไรอ่ะ
โฟโต้ร้องเพลงอะไร
โฟโต้ร้องเพลง
อะไร
ขึ้นแล้ว
โอ้ yes
ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
เขาไม่เห็นอ่ะดูคำกริยาที่พิมพ์ตัวหนา
เป็นชื่อว่าดูคำกริยาที่พิมพ์ตัวหนา
ครูครับ แล้วไอ your answer อันนี้คือให้ตอบอะไรครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ครูครับต้องใส่ชื่อด้วยอะครับ
ใช่ใส่ชื่อตัวเองลงไปตามด้วยเลขที่ อาจจะเป็นชื่อเล่นนะครับ ชื่อเล่นตามด้วยเลขที่นะครับ
เริ่มเลยไหมครับ ready
เริ่มได้เลย แต่ตั้งสติก่อนนะ
โอม22 สตาร์ทตึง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 
ครูครับถ้าเขียนเป็นชื่อตามด้วยเลขที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ